ฝากพูดถึงเรื่องครูแหม่มด้วย ทนายต้อฝากพูดถึงเรื่องครูแหม่มด้วยทางกฎหมายจะได้เอามารู้ความจริงครับสวัสดีครับ
ปฏิบัติดีเหรอคะ พูดดีเหรอคะ ไม่เลยอะนะคะไม่มีอะไรที่จะเหมือนกันเลยนะคะไม่มีอะไรที่จะเหมือนกันเลยนำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเข้ามาพูดนะคะเป็นตุเป็นตะเนี่ยไปโง่นะคะให้เด็กหลอกได้อย่างไรไปโง่นะคะให้เด็กหลอกได้อย่างไรไปโง่นะคะให้เด็กหลอกได้อย่างไร
วันนี้เราจะมาพูดถึงคุณครูแหม่มกันนะครับ ก็คือเป็นผู้อ้างวาจาว่าตัวเองเป็นครูแต่ที่จริงแล้วจิตหาใช่ครูไม่ได้มาแค่สนินบัตรเท่านั้น อ้างคำสอนพระเจ้าเยอะแยะ อ้างแบบรัวๆเลยแต่ว่าดันไปแพ่นโทษผู้อื่นครับโดยที่ยังไม่ได้รู้ความจริงครับสวัสดีครับ อ้างคำสอนพระเจ้าเยอะแยะแต่ว่าดันไปแพ่นโทษผู้อื่นครับโดยที่ยังไม่ได้รู้ความจริงครับ